สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ้าสบายดีตอนเช้า
บายดี
พากันไปใส่ <laughs> ขอบคุณ
อาการ
พี่น้องจ้าสิพาอันพระเอกจ้อยไปกวดเลือด แล้วก็สิพาใบเตยไปกวดเลือดคือกันเพราะว่าใบเตยน่ะเป็นไข้เมื่อคืนนี่นะ อ้ายเชาเพราะว่าน้องต่อ
อืม
ไข้ แห้งเลยเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
แม่น
แล้วก็เลยอยากไปกวดให้มันแน่ใจเนาะย่านเป็นไข้ยุงไข้เลือดออกหั้นนะเพราะว่าเป็นเราจังสิได้ปัวทัน ถ้าปานเป็นแห้งแล้วก็มันนานเซา
แม่น แม่น
กวดที่ห้องหมอบ่อนเก่าพู้นแหละพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าเมื่อวานนี้หมอให้ออกมาพักผ่อนเนาะพักผ่อนอยู่เรือน และเพิ่นบอกว่าต้องได้มากวดอัน
เติมลมบ่
เลือดอีกตอนเช้า
เมื่อวานเติม
ฮะ
เมื่อวานเติม
จะเติมบ่ รอหนานี่นะ
เออ
คือหลงเลขซะ
ใหม่เมื่อวานเติมเป็นชื่อใหม่
ไปสี่คนพี่น้อง มีปู่ใบเตยสลอยแล้วก็พระเอกจอย เขาก็ออกมือเดียวหนาวขึ้นอ้วนขึ้นอีกเลย บ่จอย
ถอยที่หน้าบวบเลย แย่งๆเลยบัดนี้
แอวอย่าคืออัน <laughs> คือลูกอยากกินกุ้งเธอเมื่อคืน มื้อนี้สิได้กินอะไรที่ดอกเนาะจอย
อืม ได้กินอะไรอยู่มื้อนี้
กินอะไร
เฮ้ย
<laughs> คิดเห็นน้องทำเลยพี่น้อง ตอนที่ดำหน้าแล้วคิดฮอดได้เนาะ
คู่หูข่อยวะ เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเฒ่า
เฮ้ย
อายุเจ้า40ปลายวัยยังแหง
ที่ว่า
งามส่ำเฒ่าสาวเจ้าปากแดงแดง
อุ๊บเด้อเนาะ
ยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจมาทำมันเนี่ย สาวส่ำนี้40ปีน้องยังจบ
บ่แม่นสิพอทิศแล้วบ่บ่ได้เห็นกันนี่นะ
แม่น
กับน้องทำ
หากได้พบน้องตอนเป็นสาวเป็นไหม
แว่ใช้น้ำมันก็จักลิตรเท่าใด
บุญพลา
กินข้าวแล้วจังไป
ถือใจคักมักสาวเฒ่า มาเฒ่า
จอย
อือ
ฮ้องเพลงที่เขาก็เป็น
เออ
โอ
ยัง้บ่มาเนาะ
พี่น้องลืมว่าไฟดับดับตั้งแต่
เออ
ประมาณตี 2เมื่อคืนนี่นะ
ยังได้อยู่
อืม
จน8-9 โมงเลย ยังบ่มาอยู่
มันต้องมี ปั๊มหลัก
ปะ
ปะ
โอ้น้ำมันสิเบิดเลยได้
ได้อยู่
ได้อยู่ดอกหอดเรื่องต่าง
ขี่
ไปหาไป
เดี๋ยวมื้อนี้ไปปักซองซ้ำเต็มทางรถ ว่าอยู่ในเมืองมันสิถือกว่าอยู่ในบ้านเฮาเนาะ ไปกันเลยไปกวดเบิ่งว่าสิเป็นอะไรใบเตยนี่ พอคันไข่เนาะ
อาการบ่หนักปานใดนี่แสดงว่าบ่แม่นกับไข้ยุง มันไข้ยุงนี่อยู่บ่ได้ดอก
บ่แล้วไข่บ่ไข่หรือไข่ยังเฮาต้องไปกวดให้มันแน่ใจเนาะ ก็เธอได้ไปเลยเจ้าไป
แม่น
มันจึงฮู้ เพราะว่าอีกอย่างนะเจ้าเป็นฮักกะซาวใบเตยพัดต่อหั่นดิ ย่านว่ายุงมันกัดผู้หนึ่งแล้วมันสิไปต่อผู้หนึ่งเนาะ
แม่น
ใช่ว่าเขาเจ้าสิลงมาสียังบ่เห็นอยู่ว่าเขาเจ้าสิลงมาพ่นนั่น ยา ฆ่าเชื้อนะ
เจ้าหน้าที่ก็เงียบเลย
เนาะ เจ้าหน้าที่ว่าสิลงมา พ่นยาฆ่าเชื้อ แต่ว่าอยู่บ้านแม่สลอยก็ซื้ออัน แนวสีดยุงมาสีดจนเบิดทั่วเฮือนเลยแล้วอัดประตูไว้ น้ำที่ค้างเอียงกับขวบหมอกจนเบิด
อืม
ย่านเลยบาดนี้ ว่ามีประสบการณ์เลยเด้
อืม
นอนเมื่อคืนนี่ไฟดับแต่สลอยก็บ่ได้รับได้นอน ย่านยุงมากัดเพจจอย นอนบ่ได้ติงได้นี่นะ
เออนอนตีงก็บ่แม่นนอนนะตีง
ว่านอนยังมาติ่งควงนั่นคนนี้จะนอนแกงกระเดสอดแจ้งเลย
ยุ่งกินกับเชยนั่นนี่ตก
ว่านอนท่าใดก็นอนท่านั้น
นอนท่าเดียว
นุ่งอิ่มแล้วออกไปเฉยเปลี่ยนตัวมันกินเลย
แสดงว่าได้แห้งแล้วเมื่อเช้านี้ก็ไปเก็บเห็ดเปลือง ขับรถเองก็ไม่แห้งแล้วค่ะหากแต่ก็ยังเมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่ครับมันยังบ่เต็มที่
ยังบ่แข็งแห้งปานใดเนาะมันยังบ่เต็มที่
ยังบ่ดีดง
ยังบ่ได้ดึง เทิงฟ้างามมาเลยเฮ็ดออกไปจังเนาะ ดีแต่มันเป็นทางยางไป นี่ใกล้สิฮอดอัน
ๆมาหลังนี้
จังหน่อยก็ฮอดบ้านเจพลาเนาะ อันนี้บรรยากาศทางไปพี่น้อง เทิงฟ้างามเลยเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็ยังนั่งรออยู่พี่น้องพระเอกจะเพิ่น สร้างน้ำหนักแล้วก็ไปวัดตังทรงเตยเจ้าจักโล 43 เกือบ 44 เนาะ สิไปเจาะเลือด เจาะทั้งเอื้อทั้งอ้ายทั้งน้อง ไปกวนลอยเลยเด้อย่านเข็มบ่ จังสิได้ฮู้เนาะว่าเฮาไข้เป็นหยัง กระเทินได้มาแล้วเราก็เลยว่าให้มาตรวจเลือดเลย กำลังนั่งรอพี่น้องเพราะว่ามันมื้อนี้มันเป็นวันราชการวันจันทร์เนาะ
แม่น
คนมันหลายนี่เฮามาสวยนี่
หลาย
กำลังรอตรวจกับใบเตยกวดแล้วล่ะ รอผลออกมาเนาะ
แม่น
รอฟังผล แต่ว่าใครที่มาในโรงพยาบาลนี่สิได้ตรวจโควิด ปู่ตรวจไปแล้วเพราะว่า มันหลายคนเนาะ
แม่น
ลงมาลืมเอาแมสให้ใส่
แม่นแล้วก่อนเขาไปนำ
ถามเขาเจ้าเด้อว่าเลือดกรุ๊ปหยัง ไปนั่งท่า ย่างใบเตย เพราะว่าใครที่มาในโรงหมอทุกคนเนาะมักตรวจหรือว่าพามาต้องได้ตรวจโควิดตรวจพี
ตรวจโควิดตรวจฟรี
แม่นก็ดีได้เนาะ
ตรวจแล้วก็กลับบ้านได้คือเก่าเจอกันเพิ่นให้เมือรักษา
ตรวจพี ตรวจน้ำลาย ได้โอลาโซนมากิน พออากาศมันปกติแล้วหมอท่านหมอเพิ่นว่า
แม่น
มื้อฮื้อจึงมาใหม่
แม่นเพิ่นว่ามื้อฮื้อ ว่าคันแบบว่ามีอาการหยังเจ็บท้องหรืออิหยังเพิ่นก็มาบอกมาหาเพิ่นเพิ่นว่าจั่งมาหา
คันมีอาการเนาะมีแต่มื้อฮื้อ ถามมื้อมามื้อฮื้อก็คือสิอันนั้นเนาะ
บ่มีอาการหยังก็มื้อฮื้อจั่งได้มาใหม่
รอฟังเบิ่ง ใบเตย
มื้อฮื้อน่ะมามื้อฮื้อน่าสิแล้วเลย น่าสิเทื่อเดียว
แม่น เพราะมันก็หลายมื้อเด้
แม่น
มื้อนี้สิพาเข้าในเมืองพี่น้องเพิ่นอยากกินกุ้ง
เป็นไข้ตั้ง5มื้อ
สิเมื่อเขาหาข้าวหอมพร้อมคิดฮอดข้าวหอมพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี่นะ เมื่อตลาดน้ำแม่สำหรับเพราะว่าไปกัดเป็ดเขาเบิด10โตคือสิเมื่อเสียเงินแล้วนี่
12 โตคือสิเมื่อเสียเงินให้เพิ่นน่ะเพิ่นมาบอกเนาะ ว่าลูกสาว
แม่สลอยตีงอกพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็บ่ยอมไปใส่นอนเฝ้าอยู่หน้าบ้านจนค่ำ แต่สลอยน่ะบ่กล้าตีได้ฮู้อยู่ว่ากัดเป็ดกัดไก่หักแพงเฮ็ดจั่งใดซะเนาะ
ถ้าเราบ่ตีเท่าใดแฮ่งก็แบบแฮ่งก็ได้ใจเนาะแบบคันเราไปตีเราบ่เคยตีจักเทื่อแล้วเราไปตีตอนใหญ่นี่บ่ได้เดะ
แบบเฮาฮักเฮาเลี้ยง แม่น ฮู้ ได้เฮาหายอันนี้มันฮู้
เราต้องตีตั้งแต่น้อย
เวลาเฮ็ดผิดนะฮู้
รู้
แต่สลอยน่ะแพงฮู้อยู่ว่าการเป็ดกัดไก่นะแพง
ว่าเจ้า มันสายแล้วสิตีตอนใหญ่น่ะมันสิงอนมาเพราะว่ามันบ่เคยถูกตี
แต่ว่า คันคนอื่นเขาเอาไปเมืองเวียดแต่โดนแล้วพี่น้องแต่สลอยน่ะแพง แพงอันนี้เขาเลี้ยงแบบคือลูกนี่นะ ตีก็บ่ได้มีแต่
เลี้ยง
เขาต้องดัดแปลงแบบแก้ไขโดยที่ว่าไปซื้อแนวมาล่ามไว้ยามเราบ่อยู่
ซื้อโซ่
หรือว่าเอาไปทางอื่นเราต้องเอาแนวครอบปาก
ซื้อ ที่คอก แม่น
แม่น เป็นทางเดียวพี่น้องที่ซอยได้เพอเฮาหักมาของเฮาเด้ซะนะ เสียปลาไปกัดเที่ยวเสียเงินนั่นแหล้วเนาะ ถ้าอยู่ไทยเสียเป็นหมื่นสองหมื่นแล้วสลอยว่ะเนาะต้องไปกัดของเขาเด้เขาสิเว้าเอาเท่าไรเขาก็เจ้าก็มีอันซิดแล้ว
แม่น
เนาะเฮ้ย
แล้วแต่เพิ่นสิว่านะ
รอถ่าปูกับใบเตย
แม่น
สวัสดิพาเขาในเมืองไปซื้อกุ้งโอ้
เจ็บจี๊ดๆใบเตยเพิ่นถามเขาแทงเอาเลือด
เจ็บยะ
เจ็บอยู่พุ่นนะ ข้อยว่าเจ็บติดนิด
<laughs> ถ้าถามใบเตยออกมา เป็นหยังสรุปว่า ขายธรรมดา ดีแล้วเฮามากวดนะเนาะ
แม่น
ถามบ่เศร้าแล้วมื้ออื่นจะมากวดกินน้ำหลายๆกินน้ำมีประโยชน์เจ็บบ่
เจ็บเยอะ กูคือเจ็บน้อยเดียวหนึ่ง
ขุดเชื่
คือเลย
<laughs> อย่านเกี่ยวพี่น้อง
ไป
หมอบอกว่าเป็นไข้ธรรมดาดีแล้วเฮามากวดไว้ก่อนนะเนาะกันดีก็แก้แย่แล้วแก้ไม่ทันเพิ่นว่า
แม่น
ไข่อยู่มือเดี๋ยวจะมาตรวจไหม
เนาะ
มา
ปะคันบ่เศร้าจังมากวดใหม่
ตรวจอันนี้แล้วพอได้ตรวจโควิดพอ
ปะ
สองเด็ก
ช่องเด้ง เพราะว่าสิพากันเข้าในเมืองมานี่ พระเอกจ้อยอยากกินกุ้งสิมาหาข้าวหอม สิมานอนบ้านมานี่ มากวดแล้วก็หายห่วงเนาะ ดีกว่าหาซื้อมีแต่ซื้อยากิน ก็สิได้เมื่อมื้อนี้มันเป็นวันจันทร์วันราชการ คนก็สิหลายแน่ ยังบ่โจไปยังมาขึ้นรถคือเก่าพี่น้อง
แม่นอยู่
แต่ว่ากวดถ้าซื้อถือปุ่มสมโนครัวมาสิเสีย10,000 กีบเท่านั้น เนาะ
แม่น
คือเฮามามื้อนั้นก็เสีย10,000พากันเมื่อพี่น้องสรุปว่า พระเอกจ้อยน่ะเริ่มหายเป็นปกติแล้วมื้อเฮือจังมากวด
เย้
สิได้กินกุ้งแล้ว
ว้าว
แต่ใบเตยนะไข่ธรรมดา ถ้าบ่เศร้าจะมากวดใหม่ก็ดีแล้วเฮากวดไว้เนาะ
แม่น
พี่น้องจ้ามื้อนี้สำหรับก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ได้แล้ว
ไปแล้วสบายดี
สบายดี
หลายคนว่าสลอยคือบ่สบายดีซ่องเบื้องหนึ่งจับกล้องเด้อพี่น้องมันได้ข้างเดียว
แม่น จั่งใดก็สบายดีคือเก่า